ปลดฟ้าผ่า เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ แม่ปุ้ย ที พี เอ็น สั่งคืนมงกุฎสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับ สี่ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ ภายใน สาม วัน อยู่ดีๆก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าของวงการนางงาม เมื่อจู่ๆแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ปิยพรแสนโกสิก ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด ประธานองค์กร มิสเตอร์ Global ในฐานะผู้จัดการกองประกวด Universe is You เวทีประกวดนางงามที่ไม่จำกัดเพศ ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กประกาศบทเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ หลุดตำแหน่งรอง สี่ ยู ไอ ยู เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับ และสั่งให้คืนมงกุฎกับสายสะพายภายใน สาม วัน โดยได้บอกว่าตามที่ได้มีภาพและเสียงที่บ่งบอกถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมตามบรรทัดฐานของสังคม รวมถึงการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมตามที่ได้ปรากฏต่อสื่อโซเชียลต่างๆ อีกทั้งการปฏิบัติตนออกสื่อสาธารณะไม่เหมาะสมต่อตำแหน่งที่ได้รับ อันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียของตำแหน่งและองค์กรนั้นๆ ทั้งๆที่องค์กรได้ให้โอกาสกับผู้ประกวดทุกท่านเสมอ และมีความเชื่อมั่นว่ามนุษย์เราควรได้รับการให้โอกาสในการปรับปรุงตัว และพัฒนาตนเองให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เวที Universe is You มีความมุ่งมั่นเสมอมาที่แสดงออกถึงการให้เกียรติและเคารพในความเท่าเทียมของทุกเพศสภาพ เราเชื่อมั่นว่าองค์กรนี้จะเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติให้กับสังคมได้ อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้ที่ดำรงตำแหน่งในทุกตำแหน่ง และผู้เข้าประกวดในเวที Universe is You ทุกคน ในเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งท่านใดที่ไม่รักษาเกียรติภูมิดังกล่าวได้ องค์กร Universe is You จึงมีความจำเป็นต้องปลดผู้ที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งใดๆก็ตามที่ได้รับจากตำแหน่งดังกล่าว และจากภาพจะเห็นได้ว่ามีการเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้งตามที่ปรากฏออกสื่อในโซเชียลวันนี้ ของรองอันดับ สี่ Universe is You ตามที่ได้ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนไปแล้วนั้น ดิฉัน นางปิยพรแสนโกสิก ในฐานะประธานองค์กร ขอแจ้งปลดคุณเพชรกมุตมาศรองชนะเลิศอันดับ สี่ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ ออกจากตำแหน่งดังกล่าวนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอให้นำมงกุฎและสายสะพาย คืนกลับมายังกองประกวดภายใน สาม วัน นับจากวันนี้ค่ะ จึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน หลังจากที่แม่ปุ้ยได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว เพชรปากปลาร้าหลุดออกจากตำแหน่งรอง สี่ ยู ไอ ยู เป็นที่เรียบร้อย เพราะเรื่องด่างพร้อยที่ก่อขึ้นมาด้วยตัวเองซึ่งทางด้านเพจดังอย่างจ๊อกจ๊อกก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในทันที โดยได้บอกว่าเหล่าพี่กระเทยทั้งหลายเคยออกปากเตือนแม่ปุ้ยไปแล้วว่าเพชรกมุตมาศไม่เหมาะสมกับเวทีและโอกาสที่มอบให้แน่นอน เพราะเขาเคยได้รับโอกาสมาหลายรอบแล้วจากหลายๆคน แต่ก็ทำพังทุกที จ๊อกเตือนแม่ปุ้ยตั้งแต่เริ่มเปิดสมัคร ยู ไอ ยู สองพันยี่สิบสี่ แล้วว่าเพชรไม่เหมาะสมยังไงกับกองประกวด ทำแม้กระทั่งประกาศห้ามในกลุ่มพูดถึงหรือสนับสนุนขณะลงประกวด แต่ด้วยพลังคำว่าโอกาสคุณแม่ก็ไม่สนใจอะไร แถมย้ำด้วยคำพูดวลีที่กินใจบนเวทีในรอบ final ตอกหน้าใส่เจเธอจ๊อกเข้าไปอีก รวมถึงเม็ดมั่นของแอดมินด้วย สุดท้ายเป็นอย่างไรคะ ปัญหามากมาย วีรกรรมเยอะแยะไปหมด จริงๆไม่ควรเข้าตั้งแต่ส่งใบสมัครแล้วค่ะ แต่ก็ยังให้เพราะโอกาส บอกไปตั้งแต่แรกๆแล้วจะเทยในกลุ่มก็เตือนเยอะแยะว่านางได้รับโอกาสมากี่ครั้งในชีวิตก็ไม่ฟัง ขนาดนางงามต้นแบบอย่างน้ำตาล ที่นางแต่งเป็นแรงบันดาลใจมาประกวด เพื่อจะขอโทษอย่างที่อ้าง ยังไม่อยากจะเจอไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลยค่ะ ก็ไม่รู้คำว่าโอกาสเหมาะยังไงกับคนนี้ ฟ้าอั้นควรได้มากกว่าค่ะ ถ้าเน้นคำว่าโอกาสบนเวที จอกเตือนแม่แล้วนะคะอีกทั้งก่อนหน้านี้มีประกาศใหญ่จากปุ้ยปิยาพร เพจจอกจอกก็ได้โพสต์ข้อความว่าเพชรเคยออกมาโพสต์ขอสละตำแหน่ง ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พูดจริงหรือคอนเทนต์ เพราะยังไม่มีการยืนยันจากกองประกวด กระทั่งแม่ทัพใหญ่ ที พี เอ็น Global เข้ามายืนยันด้วยตัวเองใน ไลน์ Open Chat ว่าเขาขอสละตำแหน่งแล้วนี่คะ ตามนั้นค่ะไปแบบเงียบๆ แบบไม่ประกาศใหญ่โต อยากไปก็ไป หลังจากที่เพชรปากปลาร้าได้เคยออกมาโพสต์ขอสละตำแหน่งไปก่อนหน้านั้นซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวขอสละจริงหรือไม่ เพราะไม่ได้มีการยืนยันจากกองประกวด หรือมีประกาศออกมาแบบเป็นทางการจากกองประกวด